กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ HotspringCat เองครับผมวันนี้ผมก็มารีวิวเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับผมโดยวันนี้ผมจะมาแจ้งเรื่องเกี่ยวกับการอัปเดตล่าสุดนะครับ ก็ตอนนี้ชุดใหม่ได้มาแล้วนะครับผมLand of the Titan นะครับผมเป็นชุดธาตุดินนะครับผมจะเป็นชุดที่เสริมเกี่ยวกับ ได้เพชรพอดี <laughs> ครับ ก็จะเป็นชุดที่ครับผมที่เสริมเกี่ยวกับ monster ธาตุดินนะครับผมก็เกี่ยวกับพวกสัตว์ป่าครับ อันนี้ครับผมจะเป็นพวกสัตว์ป่าหลักๆนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกเผ่าศิลา แล้วก็มีพวก monster ธาตุพืชครับหลักๆนะครับผมชุดนี้จะไปเสริมให้กับการ์ดพวกนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปล ความสามารถการ์ดนะครับ ผมก็จะลงวันพรุ่งนี้นะครับ ใครที่อดใจไม่ไหวก็ลองหาข้อมูลเองไปก่อนนะครับ ผมพรุ่งนี้ผมจะแปลยกชุดให้เลยนะครับ ผมพร้อมกับ mission quest นะครับผม School Duel นะครับผมที่มีการอัปเดตเข้ามานะครับ ผมจะทำให้มันอยู่ในคลิปเดียวกันนะครับ ผมจะได้ ไม่พลาดนะครับผม มีไหมอัปเดตขึ้นมา นี่ครับผมพวกนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวทีหลังให้นะครับ โอเค ข่าวสารอย่างอัปเดตไปแล้วครับผมก็อันต่อมาครับ ก็คือจะมีการเพิ่มSpecial Mission นะครับผม ก็คือนี่ครับ มันจะมี mission เพิ่มเข้ามาในช่วงของ Special นะครับผมจะ ถ้าเกิดเรากดตรง mission เนี่ยมันจะมีฝั่ง normal กับฝั่ง Special ครับ ซึ่ง Special นี่ก็จะมี quest เข้ามาครับผมให้เราทำนะครับ ก็จะได้เพชรตามครับผมก็โอเคโคนามิก็คือเพิ่มทางเลือกให้กับการแจก quest แจกเพชรให้กับพวกเรานะครับ ก็ดีครับเพราะว่าช่วงนี้เพชรไม่ค่อยจะพอครับผมเพราะเนื่องจาก ซองที่เราต้องเปิดมันเยอะมากเลยครับผมแล้วก็อย่างเช่นชุดใหม่มาเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เปิดเลยครับเพราะว่าผมก็ต้องขอเคลียร์ชุดเก่าให้เสร็จก่อนนะครับเพราะว่ายังมีชุดเก่านี้ผมยังเปิดดาของได้มาไม่ครบเลยก็เลยต้องขอไล่เปิดชุดเก่าก่อนครับ โอเคครับ ต่อมาข่าวอัปเดตอันสุดท้ายนะครับเผลอกดออกอีกเอาใหม่ ครับก็คือมีการแจ้งเพิ่มนะครับว่าชุด Ultimate Rising นะครับผมกับ Age of Discovery ที่กำลังจะกลับมาวันที่ 17 นี้นะครับก็ มันจะทำให้เราเปิดต่อจากบล็อกเก่าที่เราคาอยู่เลยครับผมก็คือบล็อกเนี่ยจะไม่ได้ reset ตั้งแต่กลับมาที่200ซองเหมือนเดิมนะครับผมหรือ80ซองเหมือนเดิมครับ ก็มันจะอยู่ที่แค่ที่เราเปิดคาจากคราวที่แล้วครับมีเท่าไหร่ก็เปิดอยู่แค่นั้นนะครับผมไม่ต้องกด reset นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะ reset บล็อกใหม่ก็ตอนมันกลับมาก็กด reset บล็อกได้เลยครับตามสบายครับ อันนี้เป็นข่าวอัปเดตที่มาในวันนี้นะครับ โอเคงั้น ผมจะไปแก้ mission ของวันนี้นะครับผม ละครับ อันนี้เลยครับผมล่างสุดนะครับก็ถ้าเกิดทำเสร็จปุ๊บก็จะได้มาอีก50 gem นะครับ โอเคหลายท่านติดบ้างหรือเปล่าครับผมความจริงมันไม่ยากนะครับ เพียงแต่มันอยู่ที่ว่าเราโลภมากโลภน้อยมากกว่าครับ เอาละครับผม โอเคครับความสามารถนะครับผมของ Jester นะครับผมก็ใบนี้ตัวตลกนี่ครับผมมันสามารถทำให้เราสามารถลง monster ซ้ำได้2ทีครับ นะครับผม มีโอเคครับก็อย่างแรกลง Jester ไปก่อนนะครับผมจากนั้นให้ลง Cosmo Queen ลงมาครับโดย Cosmo Queen ที่เราจะลงนะครับผมให้ลงโดยการลงบูชยัน Jester ครับกับแมลงครับผม ปึ๊บ นะครับจากนั้นให้หงายหน้าขึ้นมาครับ โอเคความสามารถการ์ดใบนี้คือถ้าเกิดมันไปตีใครถ้าเกิดมันตายจากการต่อสู้นะครับผมไอตัวที่ตีมันตายเนี่ยก็จะลดพลังโจมตีป้องกันลง500ครับก็ตั้งสั่งโจมตีเลยครับ battle ตีที่ใดนะครับ ก็ตายไปครับผมจากนั้นมันจะลดพลังโจมตีใดลง500ครับจากนั้นก็เอา Cosmo Queen ตีปิดเลยครับ 1,700 พอดีครับ แค่นี้เองครับผมเสร็จแล้ว บางท่านนะครับผมเผลอเอา Cosmo Queen ไปตีเอาเป็น Cosmo Queen บูชยันโดยการใช้ Jester กับไอตัวธาตุไฟเมื่อกี้ครับผมไอตัวไม้เมื่อกี้นะครับหุ่นไม้เมื่อกี้แล้วก็เอา ไปตีเนี่ยมาแล้วมันไม่ผ่านครับผมมัน life มันเหลือนะครับผมเพียงแต่มันเป็นการชั่งใจครับผมว่าอันนี้คือตีเพื่อชนะนะครับผมกับอันนั้นคือการแต่ถ้าเกิดเราตีก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นการตีเพื่อรักษามอนครับมันอยู่ที่การคำนวณ life point ครับ ครับผม <laughs> ต้องขอบคุณนะครับผมเพราะว่ามีตั้งแต่ผมไปก่อนหน้านี้ผมไปรีวิวเกม ROV ครับผมมีคนถามมานะครับเยอะพอสมควรเหมือนกันว่าพี่ครับพี่จะเลิกรีวิวเกมYu-Gi-Oh หรือเปล่าครับสบายใจได้เลยนะครับผมอันนี้ผมขอยืนยันเลยว่าYu-Gi-Oh! Duel Links นะครับผมเป็นเกมที่ผมมารีวิวเกมแรกครับผมแล้วก็เป็นหัวใจของผมด้วยนะครับผมดังนั้นผมไม่มีทางเลิกง่ายๆแน่นอนครับผม ถ้าเกิดผมจะเลิกจริงๆนี่มันต้องเป็นอะไรที่ Impact กว่านั้นเยอะเลยครับผมถ้าเกิดติดงานเนี่ยคือเรื่องงานนะครับผมสำหรับผมแล้วมันไม่ค่อยมีปัญหาครับเพราะว่าผมอ่ะ เราถ้าเกิดเราบริหารเวลางานกับเวลาเล่นเกมดีๆเนี่ยมันก็สบายครับผมอย่างหนึ่งเกม ROV หรือเกม Yu-Gi-Oh เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเล่นแบบบ้าระห่ำต่อเนื่องอะไรเยอะอะไรขนาดนั้นครับผม Yu-Gi-Oh เนี่ยผมก็แค่เล่นตามจำนวน คนที่อยู่ในเมืองครับเล่นให้หมดเคลียร์ให้เกลี้ยง จากนั้นก็แค่นั้นแหละครับผมเก็บกุญแจให้หมด แล้วกว่ามันจะเต็มขึ้นมาก็อีกนานครับ 4-5 ชั่วโมงผมก็เหลือเฟือ ROV เล่นตอนไหนก็ได้ครับผมมันก็อย่างหนึ่งให้เล่นต่อเนื่องก็ได้หรือไม่เล่นหรือบางครั้งไม่เล่นเลยก็ได้ครับผมอาจจะเข้า login เพื่อเอาของก็พอนะครับ ซึ่งคำนวณดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เกมที่กินเวลาผมอะไรมากมายอะไรขนาดนั้นผมก็เลยสามารถเล่นได้ทั้ง2เกมครับผมก็อาจจะเพิ่มรีวิวขึ้นไปทีนะครับ นะครับผมขอบคุณมากนะครับผมก็ตอนนี้ก็มีคนให้ความสนใจเกี่ยวกับเกมที่ผมเพิ่งจะรีวิวไปไม่นานนี้มากมายนะครับโอเคครับงั้น พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ